เรื่องสั้นนะคะ จะเป็นเรื่องสั้นในภาษาเยอรมันเนาะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Scheidungsgrund เป็นเหตุผลของการหย่าร้างนะคะ Scheidung แปลว่าการหย่าร้าง คำว่า Grund แปลว่าเหตุผล เพราะฉะนั้นนะคะมันเอาสองคำมารวมกัน ระหว่างคำสองคำก็จะเติม s ลงไป ก็เป็น Scheidungsgrund เหตุผลของการหย่าร้าง Ein Ehepaar, das sich nach vierundfünfzig Jahren Ehe und drei Kindern einvernehmlich scheiden ließ, gab vor dem Richter als Begründung an, sie hätten herausgefunden, dass sie nicht zueinander passen. เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันนะคะ Scheidungsgrund เหตุผลของการหย่าร้าง Ein Ehepaar ก็แปลว่าคู่แต่งงานคู่หนึ่ง Komma das ตรงนี้นะคะก็จะเป็น reflexive Satz เนาะที่จะบอกถึงคู่แต่งงานคู่นี้คำกริยาหลักนะคะก็คือ sich entscheiden lassen sich entscheiden lassen แปลว่าหย่าร้าง คู่ที่ได้หย่าร้างกันนะคะ nach vierundfünfzig Jahren Ehe หลังจากการแต่งงานของเขาเนี่ยมา ห้าสิบสี่ ปี und drei Kindern แล้วก็มีลูกด้วยกัน สาม คน Einvernehmlich ตรงนี้นะคะ แปลว่าด้วยความยินยอมหรือว่าอย่างยินยอม Einvernehmlich แปลว่าอย่างยินยอมนะคะ หรือที่ยินยอม ก็คือคู่แต่งงานคู่นี้เขาหย่ากันด้วยความยินยอมเนาะ หลังจากเขาแต่งงานกันมา ห้าสิบสี่ ปี แล้วก็มีลูกด้วยกัน สาม คน Gab vor dem Richter als Begründung an เขาก็แจ้งต่อหน้า dem Richter ก็คือผู้พิพากษานะคะ ว่า sie hatten heraus sie hätten herausgefunden พวกเขาน่ะก็ได้พบว่า dass sie nicht zueinander passen ว่าพวกเขาเนี่ยก็เข้ากันไม่ได้เลยนะคะ หรือพวกเขาเนี่ยก็ไม่เหมาะสมซึ่งกันและกัน หรือเข้ากันไม่ได้ในซึ่งกันและกันเนาะ